อ่ะโดดใส่กันเลย เอา อย่าเล่นแรงสิ อืม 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 คนนะโอ้ยเด็กหน่อยสองตัวเนี่ย เห็นไหม แม่เรียกไปกินนมแล้วไปกินนมไปเร็ว ขนงามคักอ่อนซ่อน เล่นกับแมวกับเพื่อนดีได้เล่นแต่กับแมว ทั้งวันเลยเนี่ยเล่นแมวเนี่ย อืมอืมอืม เอาไปเลยไปเลย พ่อเปิดทีวีเสียงดังจังเลย อืมอืมอืม อืม เชียร์คนไหนดีเนาะแม่ก็เชียร์ไม่ถูกเลยเนี่ย เชียร์เด็กคนไหนดีเนาะ อืมอืมมีแต่ตัวน่ารักทั้งนั้นเลย เลือกไม่ถูกเลยเชียร์ไม่ถูกเลยเนี่ย อืมมวยปั้มมวยปั้ม โอ้ อืมหมอสีเท่านี่โอ้ยนั่งสีเท่านี่ อืมเก่งไว้หมอเนี่ยอ้อนอ้อน อืม อีหล่าเกิดที่หลังเขาเลยล่ะ ไอ้สีเท่าน่ะเกิดที่หลัง เกิดที่หลังประมาณเจ็ดชั่วโมงบ่ หาแม่ไปเร็วๆ